สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ติวธรรมะทันใจ เข้าใจ สรุปจบไวภายใน 5 นาที กับอาจารย์วิรัตถอดบทเรียนจากพระอาจารย์ชายแดนสีลสุทโธ ติวธรรมะด้วยภาษาง่ายๆ ฟังสบาย ปฏิบัติได้ภายใน 5 นาที
ในวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นขยายที่ 5.1 คือหลังจากที่ให้พวกเราดูวิดีโอไปแล้วใน episode ผมเองก็เรียกว่าอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง เอาประเด็นแรกก่อนเลยว่าใครรวยกว่า ผมเองตอนที่ดู episode เนี่ยผมก็ถามตัวเองว่าใครรวยกว่า ผมลองตั้งโจทย์ดูสมมติว่านายกกับนายขสมมตินายกเนี่ยมีเม็ดเงิน100ล้านนายขมีเม็ดเงิน10ล้าน ถ้าเราดูเฉพาะเม็ดเงินเนี่ยเราบอกได้เลยจริงไหมว่านายกรวยกว่ามี100ล้าน แต่ว่าเอาใหม่ สมมติว่านายกเนี่ยมีความต้องการ200ล้าน แสดงว่าเม็ดเงินที่เขามีเนี่ยมันแค่ครึ่งเดียวถูกไหมของความอยากได้ ขณะที่นายขมีความต้องการ10ล้านเท่าที่หาได้ ถึงตอนนี้เนี่ยผลลัพธ์นี่ผมคิดว่าเราเริ่มเห็นหรือยังครับสำหรับนายกมีเม็ดเงิน100ล้าน แต่มีความอยาก200ล้านนายกนี้ก็ยังไม่พอจริงไหมพอยังไม่พอมันก็ต้องหาเพิ่มอีกใช่ไหมมันก็เป็นไปได้ไหมที่พอหาได้200ล้านแล้วความต้องการจาก200กลายเป็น500จบสุดท้ายนายกก็ยังไม่พอไม่พอก็เลยยังไม่ดี ผมว่าภาพนี้เราเจอบ่อยเลยในวงการธุรกิจจริงไหมขณะที่นายขอนะครับเขามีความสันโดษคำว่าสันโดษนี่ไม่ได้แปลว่ารวยไม่ได้นะคือเหมือนกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9ไม่ได้แปลว่าใส่เสื้อมาห้อมนะขับรถเบนซ์ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเพียงแต่ว่าเราซื้อรถเบนซ์ด้วยเงินสดแล้วไม่กระทบกับองค์รวมคือมีภูมิต้านทานเช่นเดียวกันนายขอเนี่ยเขาสันโดษสันโดษแปลว่าเขาหาได้10ล้านเขาก็พอใจกับสิ่งที่มีอยู่มี10ล้านก็พอใจกับ10ล้านพอในขอพอเขาก็ดีแต่ถามว่าถ้าเกิดในขออยากจะมี20ล้านได้ไหมได้แต่ในขอก็จะไปเพิ่มความสามารถทำให้ตัวเองมีความสามารถในการทำรายได้เพิ่มขึ้นถ้าได้ก็โอเคถ้าไม่ได้ก็โอเค อันนั้นคือทัศนคติของคนที่สันโดษ สรุปผมก็เลยว่าอย่างนี้ครับ คำว่าพอดีเนี่ยน่าสนใจมากมันมีคำสองคำคือพอและดีผมก็เลยบอกว่าถ้าเรารู้จักพอมันจึงดีทางโลกเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องนอกใจเรื่องนอกใจแปลว่าคือศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจการปฏิบัติธรรมต้องเริ่มปฏิบัติที่ใจรู้ที่ใจทำที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจวางที่ใจว่างที่ใจได้มรรคได้ผลก็อยู่ในใจเป็นพระอรหันต์ก็อยู่ในใจเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องนอกใจเนี่ยมันเอาแค่ทำหน้าที่ให้ดีแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรช่างมันดีไหมผลลัพธ์จะดีก็โอเคผลลัพธ์จะไม่ดีก็โอเคแปลว่าถ้ามันจะรวยมากก็โอเคเราก็เข้าใจถ้าเราได้เม็ดเงินเยอะก็ชาติที่แล้วเราคงทำบุญมาเยอะแต่สมมติว่าเราพยายามแล้วมันได้เม็ดเงินน้อยเราก็โอเค ก็เราทำดีที่สุดแล้วไงแต่เราได้เม็ดเงินน้อยก็เพราะชาติที่แล้วเราเรียกว่าทำทานมาน้อยทำบุญมาน้อยก็เอาเป็นว่าพอดีแปลว่าอย่าโลภเกินไปผมว่าถ้าเกิดเรารู้จักพอดีนะครับชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นเยอะเลยตัวต่อไปผมว่าตัวนี้ก็สำคัญผมว่าอยากจะแนะนำให้อย่างนี้ครับคืออยากให้แบ่งเวลาปรับพอร์ตเป็นอย่างไรครับก็คืองานทางโลกเนี่ยสักครึ่งหนึ่งดีไหมแล้วก็แบ่งเวลามาทำงานทางธรรมมาสนใจงานของใจซึ่งเป็นงานทางธรรมตายแล้วเอาไปได้นะงานทางโลกตายแล้วเอาไปไม่ได้ทางโลกนี่คุณโอ้โหต่อให้ผมมานั่งคิดนะครับมันก่อนลองคิดดูเล่นๆสมมติว่าถ้าเกิดผมตายเนี่ยมันก็เกิดจากลมหายใจเข้าแล้วไม่ออกหรือลมหายใจออกแล้วไม่เข้าก็คือตายพอตายปุ๊บธาตุลมดับธาตุไฟก็จะดับตัวผมก็จะเย็นซึ่งแน่นอนเขาต้องเอาศพผมไปที่เรียกว่าโรงพยาบาลก่อนแหละนะฮะเสร็จแล้วสมมติว่าคุณกุ๊กไปรับผมจากโรงพยาบาลเอาไปพิธีรดน้ำศพก็ต้องมาแกะมือผมจริงไหมมันแข็งหมดแล้วล่ะเพื่อให้ไปรดน้ำพอไปรดน้ำเนี่ยน้ำสักหยดผมยังเอาไปไม่ได้เลยเคยฟังหลวงตาณรงค์ศักดิ์ท่านพูดผมเห็นภาพเลยอุตส่าห์ทำงานแทบตายน้ำสักหยดยังเอาไปไม่ได้อย่าว่าแต่เงินทองเลยนะน้ำสักหยดยังเอาไปไม่ได้ร่างกายที่เรารักนักรักหนาก็เอาไปไม่ได้ต้องเอาไปเผาหรือเอาไปฝังเพราะฉะนั้นเรามาทำงานทางใจเนี่ยก็คือมาเพิ่มการให้ทานเพิ่มการรักษาศีลเพิ่มความเป็นสมาธิแล้วก็เพิ่มปัญญาพวกนี้เป็นสมบัติของใจแล้วก็เอาไปได้ดีกว่าไหมผมว่านะฮะเราลองมาดูเนาะถ้า action ในตรงนี้ก็คือผมกำลังจะบอกอะไรอย่างแรกเลยผมบอกว่าสันโดษนะครับพอใจกับสิ่งที่มี ยินดีกับสิ่งที่เป็นนะฮะผมว่าตัวนี้จะทำให้เราเรียกว่าชีวิตไม่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเกินไปนะฮะคราวนี้ผมก็คิดว่าต้องพอจึงดีแต่ไม่ได้แปลว่ารวยขึ้นไม่ได้นะครับเราก็ผลลัพธ์เนี่ยเราต้องโอเคกับมันเพราะมันแข่งเรือแข่งพายแข่งได้จำได้ไหมแต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเรียกว่าทำหน้าที่ให้ดีถ้ามันจะได้เงินเยอะก็โอเคถ้ามันจะได้เงินน้อยก็โอเคเหมือนกันวันหนึ่งถ้าเกิดเราเจ็บป่วยเราต้องไปรักษาพยาบาลเนาะถ้ามันรักษาหายก็โอเคแต่ถ้ามันรักษาแล้วมันไม่หายมันต้องตายก็ต้องโอเคนะถ้าไม่โอเคก็ยังต้องตายอยู่ดีแล้วจะตายแบบไหนอะตายแบบโอเคหรือตายแบบไม่โอเคตรงเนี้ยต้องคุยให้คนที่ใกล้ตายนี่ต้องเข้าใจว่าเอ้ยร่างกายมันไม่ใช่ของเราอะนะฮะเราเหมือนเราขอเช่าเขามาใช้ชั่วคราวอะไม่เกิน100 ปีอะถึงเวลาเราก็ต้องส่งคืนให้เขาอะเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งเวลามาปรับพอร์ตดีกว่าอยากจะให้พวกเราปรับพอร์ตเอาเวลามาสนใจเรื่องของงานทางใจมาปฏิบัติธรรมตายแล้วเอาไปได้เพราะมันเป็นสมบัติของใจโอเคนะครับสาธุครับ